สลากออมทรัพย์ ธ.ก.ส.ถูกรางวัลทุกงวดต้องซื้อเท่าไหร่ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ThaiSETTalk กันอีกครั้งนะครับ ช่องสำหรับท่านที่ชื่นชอบการลงทุน ข่าวสาร สถิติที่น่าสนใจในแวดวงการลงทุน และ mindset ดีๆเกี่ยวกับการลงทุน ที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะครับ
Okay.
สำหรับคลิปนี้เราก็มาตาม request นะครับ เกี่ยวกับสลากออมทรัพย์นะครับ ที่เพื่อนๆถามกันมาทางคอมเมนต์นะครับว่า ถ้าอยากจะถูกรางวัลทุกงวดนะครับ ต้องซื้อเท่าไหร่ คลิปนี้แอดก็จะพามาสำรวจสลากที่มีขายอยู่นะครับ และวิธีการคำนวณว่าแต่ละชุดต้องซื้อเท่าไหร่ถึงจะถูกรางวัลขั้นต่ำนะครับ รวมถึงผลตอบแทนรวมเมื่อครบระยะกำหนดถือครองนะครับ บวกกับรางวัลขั้นต่ำนะครับ ว่าตัวไหนน่าสนใจกว่ากันนะครับสำหรับ ในกลุ่มของ สลาก ธ.ก.ส.นะครับ
Oh yeah.
ก่อนจะไปรับชมคลิปที่น่าสนใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปที่น่าสนใจออกมาเล่าสู่กันฟังอีกต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าตอนนี้สลาก ธ.ก.ส.นะครับ มีขายอยู่ชุดไหนบ้างนะครับ ชุดแรกนะครับก็จะเป็นชุดที่ชื่อว่ามังกรหยกนะครับ ชุดนี้ฝาก 100 ลุ้น 10 ล้านทุกเดือนนะครับ อัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ 0.2% นะครับต่อปีนะครับ เมื่อถือครองครบกำหนดนะครับ ชุดที่2นะครับ ชุดถัดมาเป็นสลากออมทรัพย์ชุดถุงเงินนะครับ ชุดนี้ฝาก 100 ลุ้น 100,000 ทุกเดือนนะครับ แต่จำนวนนะครับมากถึง 900 รางวัลนะครับ ทุกเดือนนะครับ เมื่อสลากจำหน่ายครบเต็มวงเงินนะครับ จะมียอดรางวัลถึง 900 รางวัลต่อเดือนนะครับ และชุดที่3นะครับ สลากดิจิทัล ธ.ก.ส.นะครับ ฝาก 50 บาท ลุ้น 5 ล้านบาท 24 งวดนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้แอดจะพาไปดูวิธีคำนวณนะครับ ว่าถ้าอยากจะถูกรางวัล อย่างน้อยทุกเดือนนะครับ ถูกทุกเดือนว่าแต่ละชุดจะต้องซื้อเท่าไหร่นะครับ
Wow.
เรามาดูกันที่ชุดแรกนะครับ ชื่อชุดมังกรหยกนะครับ ฝาก 100 ลุ้น 10 ล้านนะครับ ตัวนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่หน่วยละ 100 บาทนะครับ มีระยะเวลาถือครอง 2 ปีนะครับ ดอกเบี้ย 0.2% นะครับ โดยรางวัลของสลากชุดมังกรหยกนะครับ ก็จะมีตั้งแต่รางวัลที่ 1 ถึงรางวัลที่ 3 นะครับ และมีเลขท้าย 4 ตัวและ 3 ตัวนะครับ โดยรางวัลที่ 1 นะครับ มี 1 รางวัลเป็นแบบเสี่ยงหมวดนะครับ รางวัลละ 10 ล้านบาทนะครับ ส่วนรางวัลที่ 1 แบบต่างหมวดนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 99 รางวัลนะครับ รางวัลละ 10,000 บาทนะครับ และรางวัลที่2นะครับ หมุน 3 ครั้งจำนวน 300 รางวัลนะครับ รางวัลละ 5,000 บาทนะครับ รางวัลที่ 3 หมุน 10 ครั้ง จำนวน 1,000 รางวัลนะครับ รางวัลละ 2,500 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัวนะครับ หมุน 1 ครั้ง จำนวน 100,000 รางวัลนะครับ รางวัลละ 600 บาท และเล็กสุดนะครับ รางวัลที่เล็กสุดก็คือรางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะครับ หมุน 2 ครั้ง จำนวน 2 ล้านรางวัลนะครับ รางวัลละ 10 บาทนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีรางวัลพิเศษนะครับ แบบเสี่ยงหมวดมีทั้งหมด 16 รางวัลนะครับ รางวัลละ 1 ล้านบาทนะครับ โดยการออกรางวัลนะครับ จะออกรางวัลครั้งละ 2 รางวัลนะครับ สำหรับในปี 2568 นะครับ จะออกในงวดเดือน มิถุนากันยาและธันวานะครับ และปี 2569 นะครับ ก็จะออกในเดือนมีนา มิถุนา กันยา และธันวาเช่นกันนะครับ ส่วนในปี 2570 นะครับ มีอีก1งวดนะครับ ก็คือเดือนมีนาคมนะครับ รวมทั้งหมด 8 ครั้งนะครับ ครั้งละ 2 รางวัล ก็รวมทั้งหมดเป็น 16 รางวัลนะครับ รางวัลละ 1 ล้านบาทนะครับสำหรับรางวัลพิเศษของชุดมังกรหยกนะครับ ในที่นี้นะครับเราก็จะเห็นว่ารางวัลที่เล็กที่สุดนะครับ ก็คือรางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะครับ หมุน 2 ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องมี 1,000 หน่วยนะครับ ถึงจะสามารถถูกได้ทุกงวดนะครับ เลขท้าย 3 ตัว ก็คืออย่างเช่นตั้งแต่ 000 ถึง 999 นะครับ เราต้องมีทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นในการซื้อนะครับ เราจะต้องซื้อ ครั้งเดียวนะครับ ให้มี 1,000 หน่วยนะครับ จะซื้อครั้งละ 500 หน่วย 300 หน่วยมารวมกันให้เป็น 1,000 หน่วยแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราอาจจะไม่ได้รับตัวเลขที่ลงท้าย 3 ตัวแบบเรียงกันครั้งเดียวให้ครบทุกหลักนะครับ ถ้าเราแบ่งซื้อทีละนิดทีละหน่อยนะครับ มันจะอาจจะได้เลขซ้ำเดิม ซึ่งทำให้เราไม่สามารถครอบคลุมในตั้งแต่ 000 ถึง 999 ได้นะครับ เมื่อต้องมี 1,000 หน่วยนะครับ และสลากนี้ หน่วยละ 100 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องลงทุน 1,000 หน่วยคูณ 100 บาทนะครับ หรือเท่ากับ 100,000 บาทนั่นเองนะครับ ถึงจะการันตีที่จะถูก เลขท้าย 3 ตัวทุกงวดนะครับสำหรับชุดมังกรหยกนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณนะครับ ส่วนชุดถัดมานะครับ ชุดถุงเงินนะครับ ฝาก 100 บาทลุ้น 100,000 บาทจำนวน 900 รางวัลนะครับ สำหรับชุดถุงเงินนี้นะครับ จะไม่มีรางวัลที่ 2 3 4 5 หรือว่ารางวัลเลขท้ายนะครับ เพราะฉะนั้น ชุดถุงเงินก็คือจะไม่มีรางวัลรองนะครับ จะมีแค่รางวัลหลักอย่างเดียวนะครับ ก็คือรางวัลละ 100,000 บาทนะครับ 900 รางวัลนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ นอกจากนี้ยังมีรางวัลพิเศษนะครับของชุดถุงเงินนะครับ เป็นแบบเสี่ยงหมวดนะครับ ปีละ 1 ครั้ง รางวัลละ 1 ล้านบาทนะครับ โดยจะออกรางวัลในเดือนพฤศจิกายน 2567 พฤศจิกายน 2568 และพฤศจิกายน 2569 นะครับ รวมทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ 3 รางวัลนะครับ รางวัลละ 1 ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับชุดถุงเงินนะครับ ก็ ไม่สามารถที่จะซื้อแบบถูกทุกงวดได้นะครับ เพราะว่าถ้าจะถูกทุกงวดก็ต้องใช้เงินเป็นหลักร้อยล้านนะครับ ถึงจะสามารถถูกได้นะครับ
Oh yeah.
ถัดมานะครับชุดที่3นะครับที่ยังจำหน่ายอยู่คือสลากดิจิทัล ธกส.นะครับ ตัวนี้จะฝาก 50 บาทลุ้น 5 ล้านบาทนะครับ 24 งวดนะครับ ในส่วนของรางวัลนะครับ ก็จะมีรางวัลที่ 1 แบบเสี่ยงหมวดนะครับ 1 รางวัล รางวัลละ 5 ล้านบาท รางวัลที่ 1 แบบต่างหมวดนะครับ 59 รางวัล รางวัลละ 3,000 บาท รางวัลที่2นะครับ หมุน 3 ครั้ง จำนวน 180 รางวัลนะครับ รางวัลละ 2,000 บาท รางวัลที่ 3 หมุน 10 ครั้ง จำนวน 600 รางวัล รางวัลละ 1,000 บาท รางวัลที่ 4 หมุน 20 ครั้ง จำนวน 1,200 รางวัล รางวัลละ 400 บาท รางวัลที่ 5 หมุน 100 ครั้ง จำนวน 6,000 รางวัล รางวัลละ 300 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัวหมุน 1 ครั้ง จำนวน 60,000 รางวัล รางวัลละ 25 บาท และรางวัลเล็กสุดนะครับ คือเลขท้าย 3 ตัวหมุน 1 ครั้ง จำนวน 600,000 รางวัลนะครับ รางวัลละ 10 บาทนะครับ นอกจากนี้ยังมีรางวัลพิเศษแบบเสี่ยงหมวดนะครับ ปีละ 1 ครั้ง ออกรางวัลปีละ 2 ครั้งนะครับ ในเดือนธันวาคม 2565 และธันวาคม 2566 นะครับ ก็ซึ่งผ่านไปหมดแล้วนะครับสำหรับรางวัลพิเศษของชุด สลากดิจิทัล ธกส.นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีคำนวณนะครับ ถ้าอยากจะถูกทุกงวดนะครับของสลากดิจิทัล ธกส.นะครับ เราจะเห็นว่ารางวัลที่เล็กสุดนะครับ ก็เป็นเลขท้าย 3 ตัวเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมี 1,000 หน่วยเหมือนเดิมนะครับ ถึงจะถูกเลขท้าย 3 ตัวทุกงวดได้นะครับ ราคาสลากของสลากดิจิทัลนะครับ หน่วยละ 50 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องลงทุนทั้งหมด 1,000 หน่วยคูณ 50 บาท หรือเท่ากับ 50,000 บาทนั่นเองนะครับ ถึงจะถูกเลขท้าย 3 ตัวทุกงวดได้นะครับสำหรับ สลากดิจิทัล ธกส.นะครับ
Oh yeah.
ครับสำหรับตารางนี้นะครับแอดก็นำมาสรุปอีกครั้งนะครับว่าสลาก ธกส.ทั้ง 3 ชุดนะครับ มีราคาเท่าไหร่ และต้องลงทุนเท่าไหร่ถึงจะถูกทุกงวดนะครับ ตัวแรกนะครับมังกรหยกนะครับ ราคาต่อหน่วยก็คือ 100 บาทนะครับ ระยะเวลาถือครอง 2 ปีนะครับ ดอกเบี้ย หน้าสลากนะครับ 0.2% ต่อปีนะครับ หากเราต้องการจะถูกเลขท้าย 3 ตัวทุกงวดนะครับ ของมังกรหยกนะครับ เราจะต้องลงทุน 100,000 บาทนะครับ ซึ่ง เมื่อถูกเลขท้าย 3 ตัวทุกงวดนะครับ ใน 1 ปีนะครับ เราจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ 240 บาทนะครับ ต่อปี เพราะฉะนั้นเมื่อนำมาคิดรวมกับดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับ จะทำให้ได้ผลตอบแทนอยู่ที่ 0.87% ต่อปีนะครับสำหรับชุดมังกรหยกนะครับ ส่วนชุดถุงเงินนะครับ ราคาต่อหน่วย 100 บาทเช่นกันนะครับ ระยะเวลาถือครอง 3 ปีนะครับ ดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับ 0.63% ต่อปีนะครับ โดยชุดถุงเงินนะครับจะไม่มีรางวัลรองนะครับ รางวัลที่ 2 3 4 ไม่มีนะครับ รางวัลเลขท้ายไม่มี เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยที่ได้รับนะครับ ก็ยังเท่ากับ 0.63% ต่อปีนะครับ สำหรับชุดถุงเงินนะครับ และสลากดิจิทัลนะครับ ราคาต่อหน่วย 50 บาทนะครับ ระยะเวลาถือครอง 2 ปีนะครับ ดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับ 0.07% ต่อปี หากต้องการถูกทุกงวดนะครับ จะต้องลงทุน 50,000 บาทนะครับ ถึงจะถูกเลขท้าย 3 ตัวทุกงวดนะครับ และรางวัลสำหรับเลขท้าย 3 ตัวทุกงวดนะครับ ถ้าลงทุน 50,000 บาทนะครับ เราจะได้รับรางวัลรวม 120 บาทต่อปีนะครับ และเมื่อนำไปรวมกับดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับ จะทำให้มีผลตอบแทนรวม 0.31% ต่อปีนะครับ ซึ่ง โดยในเงื่อนไขนะครับ คือจะต้องถือครองจนครบอายุสลากนะครับ และ ต้องซื้อ ให้ถูกเลขท้าย 3 ตัวทุกงวดนะครับ หรือนั่นก็คือ 50,000 บาทนะครับ ถึงจะได้ 0.31% ต่อปีนะครับ แต่ถ้าเราซื้อแบบไม่ถูกเลขท้าย 3 ตัวทุกงวด หรือว่าซื้อน้อยกว่า 50,000 นะครับ ดอกเบี้ยที่เราได้รับนะครับ ก็อาจจะเป็น 0.07% ต่อปีนะครับ แล้วก็บวกกับรางวัลที่ถูกนะครับ ซึ่ง อาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับ ถ้าเราซื้อไม่ถึง 50,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นตารางเปรียบเทียบนะครับ หากเพื่อนๆต้องการจะถูกทุกงวดนะครับ ก็จะต้องซื้อในราคาเท่านี้นะครับ คือ 100,000 บาทกับ 50,000 บาทนะครับ ถึงจะได้ผลตอบแทน 0.87% 0.63 0.31 นะครับ ตามนี้นะครับ หรือหากใครซื้อน้อยกว่าจำนวนที่จะถูกทุกงวดนะครับ โอกาสที่จะได้ผลตอบแทนก็จะอยู่ในช่องนี้นะครับ คือดอกเบี้ยหน้าสลากนะครับ 0.2% ต่อปี 0.63% ต่อปี 0.07% ต่อปีนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆลองพิจารณาแล้วก็เลือกได้นะครับว่าเราจะเก็บเงินให้ครบจำนวนแล้วค่อยซื้อ หรือจะทยอยซื้อนะครับ การเก็บเงินให้ครบจำนวนแล้วค่อยซื้อครั้งหนึ่งก็คือ ข้อดีก็คือเราจะได้เลขที่ไม่ซ้ำกันนะครับ คือได้เลขเรียงจนครบทุกหลักนะครับที่เราต้องการ แต่ถ้าเราทยอยซื้อนะครับ ก็ข้อดีก็คือเราจะ มีสะสมไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเราอาจจะได้เลขซ้ำนะครับ จะทำให้เราอาจจะ ได้เลขไม่ครบทุกหลักที่ต้องการนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่า เราสะดวกแบบไหนนะครับ ซึ่งก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ
Okay.
ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ www.baac.or.th นะครับ ธนาคาร ธ.ก.ส.นะครับ ก่อนจากกันคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดโอกาสเรื่องราวที่น่าสนใจใหม่ๆที่แอดจะนำมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ หากท่านชื่นชอบหรือสนใจเนื้อหาในด้านใดเป็นพิเศษนะครับ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ แอดจะค้นหาข้อมูลรายละเอียดมาสรุปให้กระชับให้เข้าใจง่าย เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นโอกาสต่อยอดในการลงทุนของเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ